สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้นี้จะมาแนะนำวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเราก็คือตัว VIVA Anti-Aging Complex Serum ของเรานั่นเองนะคะ หน้าตากล่องจะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการยกกระชับ ช่วยให้ผิวเรา firm ขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอย ให้ผิวเราดูอิ่มฟูเต่งตึงนะคะ โดยที่ตัวเนี้ยเราจะมีไฮยาลูรอนโมเลกุลเล็ก ที่จะเข้าไป fill ตามร่องผิวของเรา เพื่อให้ผิวเราดูอิ่มฟูอิ่มน้ำเต่งตึงขึ้นนะคะ และยังมีสารที่ช่วยลดเลือนริ้วรอย ถ้าเราใช้บำรุงในทุกๆวันนะคะ ก็จะช่วยลดเลือนริ้วรอยให้ดูดีขึ้นได้ค่ะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะคะว่าเป็นยังไง ข้างในนะคะจะมีสองขวดในหนึ่งกล่องนะคะหนึ่งขวดจะปริมาณ สิบมิลลิลิตร มีหลายคนถามเข้ามาเยอะเลยว่าขวดของเรากดยังไง เดี๋ยววันนี้นี้จะมาใช้ให้ดูนะคะ ขวดของเราหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นแค่จุกปิดเฉยๆเนาะ เดี๋ยวเราเปิดจุกขึ้นมานะคะ แบบนี้ แล้วเรา กดที่ก้นขวดนะคะ ก้นขวดจะเป็นแบบนิ่มๆเนาะ เราก็กดที่ก้นขวด ปกติแล้วนี้ใช้ประมาณ สองถึงสาม ปั๊ม หนึ่ง สอง สาม นะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ทาลงบนหน้าเราได้เลย นี่นะคะ แล้วเราก็นวดยกกระชับนะคะ โดยที่เรานวดเป็นแนวเฉียง สี่สิบห้า องศา นวดให้ดูนะคะ ตามแนวเฉียง สี่สิบห้า องศาตามขอบหน้าเราเลยนะคะ เดี๋ยวนี้จะเก็บกรอบหน้าด้วยนะ อืม เป็นยังไงบ้างคะ นวดเสร็จผิวเราจะยกกระชับทันทีเลยเห็นไหม เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าตัว VIVA Anti-Aging Complex Serum ของเราเนี่ย จะมีตัวไฮยาลูรอนโมเลกุลจิ๋วที่เข้าไป fill ตามร่องผิวของเรา ทำให้ผิวเราดูอิ่มฟูเต่งตึงขึ้นได้ทันทีค่ะ